สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาโมนะครับไอตัวคาปานะครับมาเพิ่มให้บอร์ดตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นบอร์ดแอมจิ๋วนะครับ ดี สิบ นะฮะตัวนี้โอเคนะครับตัวนี้ ปริสั่งมาจาก Lazada นะครับร้อยกว่าบาทครับตัวนี้ได้ละช่วงในราคาลดราคานะครับตัวนี้ ก็เขามีทั้ง ไม้เสียบมันได้สองตัวนะครับตัวนี้ ใช้ได้ทั้งไฟสิบสองโวลต์ ใช้ไฟได้สองระบบนะครับทั้งแบตเตอรี่แล้วก็ไฟบ้านนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ปิดเปิดครับไฟที่เลี้ยง ที่ต่อหน้าลำโพงครับตัวนี้ได้ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เวลาเราเสียบไฟบ้านครับตัวนี้ นี่ด้านหลังเขาก็ มีประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นที่ต่อ ลำโพงครับตัวนี้ เนี่ย เอส พี เอส พี ลำโพงตัวนี้เป็นเป็นลำโพงซับนะครับตัวนี้เป็นเสียงแหลมนะครับตัวนี้ สวิตช์ตัวนี้เป็นที่เสียบสวิตช์ไฟนะครับ ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับที่เสียบ ตัวนี้เป็นชุดภาคขยายนะครับแต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัว C ตัวนี้นะชุดจ่ายไฟตรงนี้ครับเนี่ยด้านหลัง ก็ ตรงนี้นะครับเนี่ยที่เขาจะมี C อยู่เนี่ย เราก็จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็วันนี้เราจะเอา C ตัวนี้นะครับพอดีสั่งมา ดูจาก อาจารย์ทั้งหลายนะครับที่ทำคลิปลงครับตัวนี้จะเป็น หมื่นไมโครสามสิบห้าโวลต์ฮะ เนี่ย ก็จะมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้ฮะ ก็ ฝั่งตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย ขายาวๆนี้จะเป็นบวกขาสั้นนี้จะเป็นลบนะฮะที่ซื้อมา ก็จะมาเปลี่ยนแต่ตัวนี้ครับก็มีตามตำแหน่งของเขาเลย เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นบวกฝั่งนี้เป็นบวกเนี่ยบวกฝั่งนี้จะเป็นลบนะจุดนี้ จุดนี้เป็นลบจุดนี้เป็นบวก บางคนก็จะต่อเพิ่มแบบนี้ลงไปเลย อย่างเงี้ย แต่นี้แนะนำให้ถอดเปลี่ยนมานะเอาถอดตัวนี้ออกแล้วตัวนี้ใส่แทนนะตัวนี้ ตัวนี้รู้สึกจะยี่สิบห้าโวลต์ครับตัวนี้ ตัวนี้มันสามสิบห้าโวลต์ ตัวนี้นะเปลี่ยนนะฮะ ก็ต่อให้ถูกขั้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวผมยังไม่ได้มาถอดดูเลยว่ามันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาดูนะครับ อันนี้เราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ นะแค่ พันไมโครเนี่ยครับยี่สิบห้าโวลต์นะครับ ก็จะใส่ ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ เนี่ยมันจะมีตำแหน่งขาอยู่นะฝั่งใน เนี่ย ที่เป็นขีดขีดด้านในตรงนี้นะตรงเนี้ยจะเป็นลบฝั่งนี้จะเป็นบวกก็คือตรงมันจะต่อตรงไดโอดตรงเนี้ย ขาไดโอดตรงนี้ก็อยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็นบวกฝั่งนี้จะเป็นลบนะฮะนี่ เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะ ที่มันเป็นขีดฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะฮะที่มันเป็นลายๆจะเป็น อันนี้มันจะใส่ได้ไหม มันก็จะติดบนนี้นะครับผมก็จะใส่ฝั่งนี้นะข้างล่างเนี้ย อันนี้เราก็จะใส่ ท่อหัวไปด้วยนะครับเพื่อให้มัน โดนกันนะครับเพราะว่าใส่ในนี้มัน น่าจะติดนะฮะก็ จะมาใส่ด้านล่างนะครับ ใส่ขั้วให้ถูกนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะฮะ ใส่แล้วก็ได้ประมาณนี้ฮะ นี่เป็นยังเป็นขั้วลบนะฮะ ขั้วลบเนี่ย อันนี้จะเป็นขั้วบวกมีแถบดูให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับ แต่แล้วก็ประมาณนี้ ตัวเก่าก็เล็กมากเลยนะครับ แต่นี้ก็เอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำ ตอนต่อเปลี่ยน คาปาเพิ่มนะครับเพื่อให้มัน เสียงดีขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นตัวช่วยเก็บ กำลังไฟนะครับ เพราะตัวนี้มันน้อยนะ เวลาเปิดเบสเปิดอะไรมันก็ อาจจะเสียงไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มคาปานะครับอันนี้ก็เป็นการ บอกการต่อนะครับ ว่าต่อจุดไหนของวงจรนะครับว่าที่เราจะโมคาปาเพิ่มนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ